ชมวันนี้วันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งผ่านค่ายเขียว Line Man ครับ วันนี้นะครับเราสั่งจากร้านชื่อว่าลูกชิ้นปิ้ง และลูกชิ้นทอดปลาระเบิดคุณพฤฒ เปรมฤทัย ยี่สิบ นะครับ ร้านนี้นะครับร่วมโปรโมชั่นอร่อยห้า A R O I ห้าสิบ อร่อย ห้าสิบ สั่ง หนึ่งร้อย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาท จุดคุ้มทุนอยู่ที่ ห้าสิบ บาทครับ นี่ครับ ร้านเขาดูก็ราคาไม่แพงครับ ลูกชิ้นลูกก็ไม้ละสิบสามบาท ชิ้นหมู ชิ้นเนื้อ ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกพันเบคอน ไส้กรอกชีสนะครับ เบ็ดเสร็จผมจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบเอ็ด บาท ค่าของค่าส่ง ห้า บาท เลือกส่งฟรีครับ ปรับลด ห้า บาท ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายไปเพียง สี่สิบห้าบาท ห้าสิบ ตังค์ครับ ร้านนี้นะครับ ร้านนี้ อ่า เขาเปิดกี่โมงเอ่ย พอดีมันบางทีเนี่ยเรา search หาไล่ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะวนไปวนมานะฮะ มันต้องเคลียร์ไปไกลๆ มันถึงก็เจอร้านอื่นๆใหม่ๆขึ้นมานะฮะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ สิบห้าสามสิบ ถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงบ่ายทั้งนั้นเลยฮะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันเสาร์นะครับ เปิดเช้าคือวันอาทิตย์ครับ สิบโมงถึงยี่สิบเอ็ด นะฮะ เราสั่งมาจากวันอาทิตย์ครับ เห็นรีวิวเขาก็โอเคอยู่นะครับ นะฮะ ได้นี่ฮะ ดูหน้าตาก็ดีอยู่เนาะ นะครับ แล้วก็มีจัดส่วนลดร่วมโปรโมชั่นด้วยนะครับ เราได้อาหารมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรสักครู่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเราได้มาแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้กะหล่ำปีนะให้ผักแก้มมาถุงเบ้อเร่อครับกะหล่ำปีแล้วก็ไม่ได้ใส่มาในถุง หูหิ้วนะครับ ใส่มาแยกถุงต่างหากครับกะหล่ำปีแล้วก็มีอะไรครับ มีแตงกวาให้ด้วยนะเออร้านเขาใส่ใจมากเลยครับเห็นไหมถุงเบ้อเร่อเลยนะครับ น้ำจิ้มครับ โอ้โหให้มาอย่างเยอะเลยครับ กระปุกเบ้อเร่อเลยครับ น้ำจิ้ม อืมเห็นไหมฮะ ให้น้ำจิ้มมากระปุกเบ้อเร่อเลยครับ อ่ะ นี่ลูกชิ้นของเขาครับ เรามาดู ไม้ก็ไม่น่าเกลียดเนาะ ไม้ใหญ่อยู่นะครับ ไม้ใหญ่อยู่เหมือนกัน นะฮะ อันนี้ อันนี้คือไส้อะไร ไส้กรอก ไส้กรอกไก่นะครับ ก็ขายหน้าร้านน่าจะมาสักสิบบาทอะไรเงี้ยนะฮะ ไส้กรอกไก่นะครับ เดี๋ยวชิมดูนะฮะ เป็นยังไง อืม อืม คุณผู้ชมอร่อยครับ อร่อยน้ำควันหนังกรอบครับ ดีเลยครับ รสชาติดีครับ เนื้อเด้งดึงดังดีครับ ไม่แป้งไม่ร่วนไม่ซุยนะครับ ถือว่าโอเคครับ เลือก วัตถุดิบมาทำได้ดีมากครับ ดีจริงๆครับ เดี๋ยวต้องกดสั่งสักรอบ อันนี้เป็นไส้กรอกชีสครับ ไส้กรอกชีส ชีสเป่งๆเต็มๆนะครับ เป็นไส้กรอกสอดไส้ชีสนะครับ ตัวนี้ ถือว่ารสชาติดีครับ อร่อยทีเดียวครับ ใช้ได้ดีทีเดียวครับ ร้านนี้ อืม เยี่ยมยอดเลยครับ ร้านนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ไส้กรอกชีสนะฮะ ชีสทะลักมาข้างๆเลยนะครับ อื อ่าอันนี้ครับนี่เป็นลูกชิ้นหมูครับลูกชิ้นเอ็นหมู นะครับลูกชิ้นเอ็นหมูเดี๋ยวเราซิเป็นยังไงรสชาติ ลูกชิ้นคุณภาพกลางๆนะครับ ไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับ ธรรมดาทำคุณภาพก็กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับเด้งสักดึงดังไม่มีเอ็นกรุบกรับเท่าไหร่นะครับ สำหรับอันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับ ลูกชิ้นเอ็นเนื้ออ่ะดูซิเป็นยังไงบ้าง ลูกชิ้นเอ็นเนื้อคือไม่ไม่ แค่กลางๆแต่ไม่ไม่ค่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชิ้นเอ็นเนื้อ ก็คือไม่มีเอ็นกรุบกรับอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างแป้งอยู่เหมือนกันนะครับ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ สำหรับอันนี้คือไส้กรอกพันเบคอนนะครับไส้กรอกพันเบคอน อ่ามันคล้ายๆลักษณะของมินิค็อกเทลแล้วพันเบคอนนะครับเดี๋ยวลองดูซิเป็นยังไง ไส้กรอกพันเบคอนไม่แนะนำเลยครับ เพราะว่าเป็นไส้กรอกค่อนข้างแป้งเยอะแล้วเละมากร่วนซุยฮะกัดไปนี่ร่วนซุยเลย ถือว่าไม่ผ่านไส้กรอกพันเบคอนไม่ไม่น่าสั่งนะครับไม่ไม่น่าสั่งมานะครับถือว่าไม่ผ่านไส้กรอกพันเบคอนนะครับเดี๋ยวเราดูน้ำจิ้มเขาเป็นยังไงน้ำจิ้มเขานะฮะ น้ำจิ้มอร่อยนะครับน้ำจิ้มน้ำมะขาม แล้วก็ เผ็ดหน่อยๆกำลังดีครับหอมนะครับ หอมกลิ่นพริกหอมกลิ่นพริกขั่วอย่างดีเลย ถือว่าโอเคครับน้ำจิ้มแล้วไม่หวานมากนะครับน้ำจิ้มโอเคนะครับไม่หวานมาก อืมน้ำจิ้มผ่านครับ ไม่หวานมาก กินกับลูกชิ้นแกล้มกับผักถือว่าดีครับร้านนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับคุณผู้ชมพิจารณาดูนะครับเขาร่วมโปรโมชั่นอร่อยห้าสิบนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะหาร้านค้าธรรมดาบ้านๆทั่วไปนะครับที่สามารถสั่งทานได้ทุกวันนะครับแล้วก็สั่งผ่านแอป Delivery เนี่ยถูกกว่าซื้อหน้าร้านนะครับถูกกว่าซื้อหน้าร้านมา รีวิวกัน นะครับร้านไหนดีเราก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีตามรับชมครับ Rider Review